สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี คุณครูแมวเหมียวทักทายเสาร์วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะกะอากาศดีสดชื่น มีฝนปรอยๆตกลงมานะคะต้นไม้ก็ชุ่มฉ่ำอากาศก็เย็นสบายแต่ว่าเย็นสบายมันก็บ่ได้เย็นแบบอันนั้นปานใดเนาะค่ะเข้าห้องก็เปิดแอร์คือเก่าอาจจะเป็นการติดเคยชินนะคะเคยชินกับอุณหภูมิส่ำนั้นก็สิออกไปรับครูมุกวรพงษ์รับมาเฮ็ดหยังล่ะ <laughs> จริงๆก็มีแผนเนาะค่ะมีแผนที่จะกลับบ้านตอนช่วงไอ้เดือนมิถุนาประมาณวันที่เจ็ดที่แปดว่าสิไปเอาบุญบั้งไฟอยู่บ้านบัดหานี่มันก็มีแผนวันที่สามสิบพฤษภาคมนี่มาลัดตัดหน้าก็เลยชวนให้เพิ่นมาซะก่อนเพื่อที่จะพาคุณครูแมวเหมียวนี่ไปมอบช่อดอกไม้ไปมอบมาลัยให้ศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เฮาฮักเฮาแพงเนาะค่ะเฮ็ดดอกไม้ก็เกือบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็รอเบิ่งยอดเอียงซะก่อนนะคะเดี๋ยวคุณครูก็จะเตรียมตังมาไว้สายๆก็จังสิเข้าไปในเมืองใหม่อันนี้ก็สิกำลังสิเดินทางไปสนามบินนะคะก็ถือว่าเดินทางมาแต่เช้าตื่นตั้งแต่ตีสี่ค่ะปลุกกันตั้งแต่ตีสี่เพราะว่าเครื่องออกจากกรุงเทพประมาณหก หกโมงครึ่งนะคะจะถึงสกลนครเจ็ดโมงครึ่งใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะจองตั๋วเข้านี่ไปกลับกับประมาณ สองพัน กว่าบาทนะคะเพราะว่าเขาจองเร็วแล้วก็บ่แม่นช่วงของของวันหยุดวันหยังนะคะก็สามารถที่จะเดินทางมาได้บ่แพงปานใดเพราะฉะนั้นพ่อแม่ เอฟ ซี หลายๆคนที่อยากมาเที่ยวเมืองสกลนครก็เดินทางบ่ยากค่ะซื้อตั๋วเครื่องบินล่วงหน้าไว้เลยก็มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายเลยค่ะโดยเฉพาะเฮานะคะสวอ่ามีวัดนะคะมีวัดให้ที่ที่ใหญ่ๆเนาะค่ะที่มีเกจิอาจารย์ดังๆนี่หลายหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฝั้นนะคะและอ่าพวกเฮาก็สามารถที่จะไปหยังก็มาไอไปไหว้เพิ่นไปขอพรจากเพิ่นมีรถนะคะอยู่สนามบินนี่บริการพาไปพาไปพามาหรือเฮาก็จะเหมาเหมารถก็ได้นะคะราคาก็เริ่มต้นที่แปดร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทคุณครูเคยถามเนาะแต่ว่าคันน้อยคันเฮาไปคันใหญ่ก็ประมาณ พัน สองพันห้า ประมาณนี้นะคะก็เหมาเป็นรายวันไปก็ใส่แค่บัตรประชาชนแค่นั้นก็ถือว่าง่ายๆเพราะฉะนั้นก็อ่าผู้ใดอยากมาเที่ยวทางสกลนครก็สามารถที่จะสอบถามได้นะคะมันก็ใกล้ธาตุพนมแน่ใกล้นครพนมแน่เดินทางง่ายไปบ้านน้องมะนะก็บ่ได้ยากขึ้นภูพานก็ประมาณสี่สิบห้าสิบกิโลนะคะแต่ว่าอาจจะยากนิดนึงก็คืออาจจะบ่เคยคุ้นเคยในการขับรถเนาะขับรถขึ้นเขาแค่นั้นเองนะคะก็จังใดก็อยากได้รายละเอียดก็สอบถามคุณครูแมวเหมียวก็ได้เด้อค่ะเสื้อที่ใส่เป็นหยังคุณครูบางคนบอกเอ้อคุณครูเหมียวคือใส่เสื้อแบบนี้หลายอันนี้คือก็เป็นเสื้อมัดย้อมเนาะผ้ามัดย้อมครามเป็นเสื้อยืดเสื้อหยังก็เป็นเอกลักษณ์ประจำจังหวัดสกลนครส่วนมากก็เวลานะเฮาก็ซื้อแบบนี้ล่ะมาใส่นะคะมาใส่ ใส่กับกระโปรงยีนกางเกงยีนหรือใส่กับเสื้ออื่นๆนะคะ ใส่เลนใส่หยังก็จะเห็นคนในสกลนครก็ <coughs> จะใส่อันนี้คือพื้นฐานคือเป็นสีขาวย้อมคราม แต่คู่มือเขาเจ้าก็พัฒนาประยุกต์มากก็จะเป็นสีเอาเอาเสื้อสีแดง สีเหลืองสีนั้นสีนี้เอามาย้อมสินะคะก็ถือว่า เป็นเอกลักษณ์ประจำจังหวัดเนาะค่ะ <laughs> ผู้ใดอยากมาเที่ยวมาเอ่ยมากล่าวถามคุณครูได้นะคะก็เห็นน้องมานะคู่มือนี่เพิ่นเห็นคลิป อ่าเพิ่นเฮ็ดคลิปเฮาก็ไปเบิ่งแล้วเห็นเมื่อคืนนี่ก็มีแม่ เอฟ ซี ไปหาอยู่หลัง อ่าอยู่ในเต็นท์นะคะ อยู่หลังเวทีก็ดีใจเด้สัมภาษณ์เห็นความน่ารักถ่ายลงถ่ายรูปนำกันได้กอดได้หยังแล้วก็นะคะก็เป็นที่อิจฉาของพ่อแม่ที่เบิ่งนะคะ แต่ว่าไผมีโอกาสก็ยินดีนำไผบ่มีโอกาสก็เบิ่งแยงผู้อื่นเอาถ้ามีโอกาสจั่งใดก็เฮาก็จั่งได้เฮ็ดเพราะว่าความน่ารักของน้องมีมาเสมอตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้นะคะ ทุกอย่างเฮาก็เห็นแล้วเนาะค่ะว่า อ่ามันก็มีที่ไปที่มาความฮักความแพงของพ่อแม่ศิลปิน อ่าที่มีต่อศิลปินคนนี้บ่ได้ลดละลงเลยเพราะว่า เพิ่นก็เฮ็ดตัวให้น่ารักขึ้นซุมื้อซุมื้อนะคะก็เป็นกำลังใจให้น้องโซเฟียอีกคนหนึ่งที่เพิ่นจะมาเยี่ยมมายามบ้านคุณครูก็เอ๊ะต้องเฮ็ดหยังพิเศษอยู่เด้ค่ะก็สิจัดบ้านท่า <laughs> ก็สิจัดแบบใดล่ะเนาะก็จัดคู่มื้อนั่นล่ะค่ะก็อาจจะมีพิเศษแน่นะคะพาน้องพาหยังเพิ่นไปก็เกิดเพิ่นมีเวลา ก็จะพาไปกินข้าวอยู่ร้านฟาร์มฮักโคขุนโพนยางคำที่มีชื่อเสียงของเมืองสกลผู้ใดมาเที่ยวสกลก็ได้เข้าร้านนี้ก็ถือว่ามาถึงเมืองสกลหรือกินข้างนอกรอบรอบนอกก็บ่เป็นหยังนะคะแต่ว่าตัวนี้เป็นเป็นร้านชื่อดังคราวก่อนพามานะไปนะคะแต่ว่าเพิ่นมีเวลาให้เฮาหน่อยก็ได้กินแค่เครื่องดื่มนะคะก็เบิ่งเบิ่งแพะเบิ่งแกะไปนำกันอันนี้ก็โซเฟียเด็กน้อยเพิ่นคือสิมักนะคะถ้าถ้าเกิดเพิ่นมาช้าก็ ไปแวบๆแป๊บๆคือกันมีโอกาสจั่งใดก็ให้มาเที่ยวใหม่จั่งซั้นเนาะค่ะก็ยินดีคุณยายก็รอคุณครูก็รอแล้วพ่อแม่ เอฟ ซี หลายๆคนก็ท่าเบิ่งอยู่ว่าน้องโซเฟียมาบ้านคุณครูสิเป็นแบบใดนะคะให้กำลังใจสำหรับซุปตาร์ตัวน้อยทั้งสองคนนะคะอ้ายเพิ่นก็เริ่มเป็นบ่าวน้องก็กำลังเริ่มเป็นสาวแต่ยังจั่งใดจั่งใดเพิ่นก็คือซุปเปอร์สตาร์ในใจของคุณครูแล้วก็พ่อแม่ เอฟ ซี คือเก่าเอาทักทายไปเพียงแค่นี้เดี๋ยวไปรับครูหมู่ก่อนนะคะเดี๋ยวจังใดก็สิหาเวียกให้เพิ่นเฮ็ดนั่นล่ะเพราะว่าสิเอาหญ้าแฝกนะคะอยู่ด้านหลังคุณครูเพาะไว้นะคะด้านหลังเนี่ยให้เพิ่นไปปลูกก็ไปปลูกนำกันนั่นแหละค่ะเพราะว่าต้องไปควบคุมกำกับการแสดง <laughs> ขอบคุณนะคะให้กำลังใจให้มีความสุขกับลูกกับหลานนำกันซุมื้อซุมื้อค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นตาแพงแท้ ลาซุปตาตัวน้อยๆหลายปี เอฟ ซี เฝ้าคอยคอยว่าปีนี้คงดีกว่าเดิมมาใหม่ต่อแต่พี่น้องมาแม่ดูแลส่งเสริมมาไล่มีใหม่มาเพิ่มมาช่วยประเดิมรับขวัญคนงามบ้านฮักสาวหน่อยมีบออีแม่อีพ่อใกล้ไกลไตรถามยามลูกสาวลามายามยามลูกสาวลามายามเมื่อแรงพอการอยู่บนเวทีเสื้อสาดเตรียมมาให้พร้อมมาเป็นแรงใจลูกสาวคนนี้เสียงร้องเสียงลำบอดีย้อนลาคนนี้น้องใหม่ไต่ดาวย้อนลาคนนี้น้องใหม่ไต่ดาวขอแรงใจ อีลาลุงป้าพากันมามวนสาวน้อยลำเพลินล้วนๆแรงนี้อย่าไปใส่มาเตรียมมาลายรับขวัญคนเก่งดนตรีบรรเลงเมื่อขึ้นสอดแจงยามตาเว้นแดงจังไว้ขึ้นบ้านสืบสานตำนานหมอลำนี้มารวมยินดีซุปตาน้อย ซุปตา น้อย บ้านฮักสาวหน่อยมีบออีแม่อีพ่อใกล้ไกลไตรถามยามลูกสาวลามายามยามลูกสาวลามายามเมื่อแรงพอการอยู่บนเวทีเสื้อสาดเตรียมมาให้พร้อมมาเป็นแรงใจลูกสาวคนนี้เสียงร้องเสียงลำบอดีย้อนลาคนนี้น้องใหม่ไต่ดาวย้อนลาคนนี้น้องใหม่ไต่ดาวขอแรงใจ อีลาลุงป้าพากันมามวนสาวน้อยลำเพลินล้วนๆแรงนี้อย่าไปใส่มาเตรียมมาลายรับขวัญคนเก่งดนตรีบรรเลงเมื่อขึ้นสอดแจงยามตาเว้นแดงจังไว้ขึ้นบ้านสืบสานตำนานหมอลำนี้มารวมยินดีซุปตาน้อย ซุปตา น้อย